มนุษย์ปักกิ่ง โฮโมอิเรคตัส เป็นกลุ่มมนุษย์โบราณที่แพร่กระจายเข้าสู่เอเชีย และเป็นมนุษย์เริ่มแรกที่รู้จักการใช้ไฟแล้ว เราพบร่องรอยสำคัญของมนุษย์เหล่านี้ในเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเรียกว่ามนุษย์ชวา และในกรุงปักกิ่ง ประเทศจีน หรือที่เรียกว่ามนุษย์ปักกิ่ง มนุษย์ปักกิ่ง หรือซีแนนโทปัส เปกินเนนซิส แปลว่ามนุษย์จีนแห่งปักกิ่ง แต่นิยมเรียกกันสั้นๆว่ามนุษย์ปักกิ่ง มีชีวิตอยู่ในยุคไพลสโตซีนตอนกลาง ราว เจ็ดแสน ถึง สองแสน ปีมาแล้ว เป็นสายพันธุ์โฮโมอิเรคตัส หรือมนุษย์เดินตัวตรง เช่นเดียวกับมนุษย์ชวา มีการค้นพบมนุษย์ปักกิ่งเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่ถ้ำโจโขเตียน ซึ่งเป็นถ้ำหินปูนห่างจากกรุงปักกิ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญามังกร เพราะพบซากกระดูกมากมายภายในถ้ำแห่งนี้ ซึ่งการขุดค้นทางโบราณคดีเริ่มต้นขึ้น ระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด พบฟอสซิลมากกว่า สี่สิบ โครง กระจัดกระจายอยู่ภายในถ้ำ พบทั้งส่วนกะโหลก ขากรรไกรล่าง ชิ้นส่วนของกระดูกส่วนต่างๆที่แปรสภาพเป็นหิน หรือที่เราเรียกว่าฟอสซิล โดยมีเดวิดสันแบล็กเป็นผู้ศึกษาซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้ในเบื้องต้น แต่หลังจากนั้นก็ยังคงมีผู้ที่ศึกษาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จากการศึกษาพบว่ามนุษย์ปักกิ่งมีกะโหลกศีรษะหนา มีความจุของสมองใหญ่มากกว่ามนุษย์รุ่นก่อนหน้า คือโฮโมแฮบิลิส แต่ยังคงเล็กกว่ามนุษย์ปัจจุบัน หรือโฮโมเซเปียน โดยมีความจุของสมองประมาณ หนึ่งพันสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ซีซี ลักษณะของฟอสซิลโดยทั่วไป มีรูปร่างค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับมนุษย์รุ่นก่อนหน้า มีสันกะโหลกโปน หน้าผากต่ำแบน กระดูกคิ้วโปน ปากยื่น ฟันและขากรรไกรล่างมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับมนุษย์ปัจจุบัน รวมทั้งมีคางสั้นและจมูกแบนด้วย มนุษย์พวกนี้ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์และเก็บหาอาหารป่า โดยการออกหาอาหารกันเป็นกลุ่มๆ มีความสามารถในการใช้ไฟหุงหาอาหาร และบรรเทาความหนาวเย็น รู้จักทำอาวุธ เครื่องมือเครื่องใช้ในการล่าสัตว์ เพราะมีการค้นพบเครื่องมือหิน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือสับตัดขนาดใหญ่ พบร่องรอยของกองไฟ และยังพบซากฟอสซิลของสัตว์จำนวนมากภายในถ้ำ แสดงว่ามนุษย์กลุ่มนี้รู้จักการใช้ไฟเป็นครั้งแรกในการให้แสงสว่างให้ความอบอุ่น และการหุงหาอาหาร น่าเสียดายที่ฟอสซิลส่วนใหญ่สูญหายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างการขนส่งฟอสซิลไปยังที่ที่ปลอดภัยในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทางเรือ อย่างไรก็ตามก็ยังคงหลงเหลือส่วนที่หล่อเป็นพิมพ์เอาไว้ในระหว่างการศึกษา และหลังสงครามโลกสิ้นสุดลงก็ยังมีการค้นพบฟอสซิลมนุษย์ปักกิ่งเพิ่มเติม ทั้งในถ้ำโจโขเตียน และที่อื่นๆในประเทศจีน องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้ฟอสซิลมนุษย์ปักกิ่ง ที่ถ้ำโจโขเตียนเป็นหนึ่งในมรดกวัฒนธรรมโลก ในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดมนุษย์อีกแห่งหนึ่งของโลก